เอาละครับก่อนหนึ่งก็ต้องกลับสู่ทีมผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox นะครับแมปที่มีชื่อว่า 4king นะครับผมตำนานบทใหม่นะครับทุกคนดูเด็โดคือแบบน่าเล่นมากอ่ะผมเลื่อนมาเจอผมก็เลยลองเล่นดูดิศึกระหว่าง 4king สถาบันสายเลือดโอเคสำรวจเมือง King City และใช้ชีวิตอย่างอิสระอ๋อฮะน่าจะเป็นแนวใช้ชีวิตนะทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมกันเลยครับผม ปิดเพลงตรงไหนวะ สัตว์เราเลือกโรงเรียนอินทระแล้วกันทุกคน อินทระนะครับผม อุ้ย เข้ามาเสียงปืนมาเลยอะ ดู เรานั่งก่อน เราพวก เดียวเราเด็กช่างเอง ชิดดูทรงอย่างได้อะทุกคนดูดิ ใส่เสื้อโหดูดิมีคนกี่คนวะในเมือง เยอะนะเนี่ยตังเรามีอยู่0 บาท เอ้ย ตังสีแดงกับตังสีนี่มันไม่เหมือนกันเนาะเอ้ยห้องเรียนว่ะ จะดูห้องเรียนชายไทยว่ะมันนั่งไม่ได้เหรอ โอ้เสียใจว่ะมันนั่งเก้าอี้ไม่ได้ทุกคนนั่งได้น่าจะสุดยอดด้วยนะผมว่าจะต้องเปิดเสียงนะทุกคนเพราะว่าเอ้า น่าจะต้องเปิดเสียงนะทุกคนเพราะว่า มันไอ้นี่อ่ะมันไม่ใช่เสียงเพลงนะเดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงเกมกัน เฮ้ยอันนี้ทำไรหรือ คอมพิวเตอร์โทรศัพท์เหรอ ผมเป็นคอมพิวเตอร์ครับผมปืนปากกาต้องการพิมพ์เขียวทองแดงเศษเหล็กเศษตะกั่วเอ้าต้องไปหาโอเคต้องหาของมาคราฟไว้ทุกคนตรงแล้วมันน่าจะต้องหาของมาคราฟนะโอเคตรงนี้แล้วไม่ยิงกันยับอ่ะ จุดดี มีตังให้กดขโมยตังเหรอ ไม่เมื่อกี้ว่าจะกดตังแต่มันเป็นขโมยตังเหรอใครแล้วยิงวะเชี่ย เชาะเชาะ สัตว์ เพลงปิด ถามมันอื่นแล้วยิงกูเฉยเลยไม่เราต้องไปที่อื่นยังไงไม่เราตอนนี้ผมต้องการดูแมปไป ก็จะไปซื้อของมาคงมาครับยังไงไปโรงเรียนอื่นวะไม่มีอาวุธวะตีกันไม่ได้เป็นใครหรือเดียโด แต่งตัวอะไรของมึงนี่โอ้โหหมดความน่าเกรงขามหมด รายการอาหารเก็บ10 บาทโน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  มีมีดขายไหมครับพ่อครับ คือพอดีผมอยากได้มีดมากเอ้ยมันทำไมมันซื้อไม่ได้วะอยากได้มีดมากอ่ะ <laughs> มีอาหาร โอ้เพลงจังอ่ะ200อ่ะถ้วยอ่ะ200อ่ะคือตอนนี้เราต้องวิ่งสำรวจแมปไปก่อนนะทุกคนเพราะว่า จะได้หาที่เอาของมาครับปืนนะทุกคนไปฝั่งนี้มีอะไรหรือเปล่า เฮ้ย อันนี้โรงเรียนอะไรวะ หมัดอ่ะเอ้ยหมัดต่อยได้เว้ย ชามเปล่าโอเค แต่นี้น่าจะไม่มีอะไรเดี๋ยวเราไปดูซอยอีกทียิงกันรัวๆเวลาโดนไล่แม่งมีเพลงขึ้นมาด้วยนะมาต่อยคนอื่นได้นะทุกคนคุยทางขยะได้ปะไม่ได้ ไม่แล้วคือผมอยากรู้เว้ยร้านไทยประดิษฐ์ว่ะไทยประดิษฐ์ไทยประดิษฐ์ เฮ้ย เชี่ยเพลง เฮ้ยต่อยดิ เฮ้ยมันมีปืนไอ้สัตว์ เออ กูขอโทษ เอาขึ้นไม่ได้อีก no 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 Roblox เศษเหล็กไหล เศษเหล็กไหลก็มีเหี้ยหาขโมยตังแถวนี้ก่อนแล้วกันโอเคดูที่เราไปฝั่งไหนได้บ้างคืออยากได้เศษเหล็กเศษอะไรคือเราต้องขโมยเหรอเพราะแผนที่กูไม่มีกูกด M กดอะไรเปิดแผนที่ปะใครก็รู้ว่าคอมเมนต์ฝาก คอมเมนต์หน่อยนะทุกคนคือแบบเข้ามาเล่นแบบไม่มีความรู้อะไรเอ้ยนี่ขโมยได้ไปเลยแล้วกัน เสร็จคุยขยะ ได้พิมพ์เขียวอ่ะ ไม่ได้พิมพ์เขียวมาเว้ย อันนี้คือใครอ่ะอย่ามายุ่ง บริจาคโอ้โหตังค์จะแดกกูยังไม่มีเลย แต่นี้แม่งเถื่อนกันจังวะ คุยขยะไม่ ขนมขบเคี้ยวกินก็ได้อะ <laughs> ขนมขบเคี้ยวกินก็ได้แต่พิมพ์เขียว เฮ้ยเหมือนว่าเราตายแล้วของมันจะหายหรือเปล่าวะ ผ้าศีรษะโอเค ใครมันได้ยิงกูวะ เฮ้ยตำรวจ แกตำรวจ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยกูด้วย เฮ้ย มายิงอะไรกูเนี่ยยา โอ้โห ไอสัตว์ ไอเราก็ไม่รู้ว่ามีตำรวจด้วยแล้วของหายหมดเลยอะ ต้องมาเก็บตู้เซฟก่อนนี่ว่าโหเมื่อกี้อุตส่าห์ได้พิมพ์เขียวแล้วเรียบร้อยเลยเราเอาอาวุธระยะประชิดเอ้ย ต่อยเลย ปุ๊บ ไปช่วยกูหน่อยดีเราอินด้วยกันน่ะเอาดิ เอ้ย วิ่งเลยมัน หนี2-1อ่ะเป็นไงหนุ่ม2-1เหรอ โรงเรียนไหนเฮ้ยรุ่นพี่มึงอยู่นี่เยอะเหรอเชี่ย รุ่นพี่มันเยอะว่ะ เฮ้ยเรายกพวกมาแล้วเอ้ยหมัดก็เสียวได้เว้ย มาทีละคนดิจิตอลเข้ามาเข้ามาออกมาไอ้หนุ่มออกมา ออกมาออกมาชุดดำหมอชุดดำหมอชุดขาวเว้ย รู้จักป่ะพี่อินทระเนาะ ล่วงไปสอง ต่อยแม่งเลย ต่อย ต่อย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 รัวๆล่วงไปอีกหนึ่งอีกคนเดียวเว้ย ปุ๊บ เอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิ กูต่อยอ่ะกูต่อยอ่ะล่วงไปดิครับขโมยของดิ โอเคเฮ้ยใครยิงวะ มีคนยิง เฮ้ยเราต้องเอามันไว้เพื่อน ปึ๊บปึ๊บคนเดียวคนเดียวเหลือคนเดียวแล้วมันเหลือคนเดียว มันหนีมันหนี ไปช่วยช่วยเอาคนสุดท้ายก่อน เศษทองแดง โอเค ไปก่อนแล้วกูได้เศษทองแดงกูได้เศษทองแดง กูไปเก็บ โอเค ฝากไว้ในตู้แล้วนะจ๊ะสวยตอนนี้ไงยังอยู่ยังอยู่เศษทองแดงเศษเหล็กเศษตะกั่วโอเค เราขาดพิมพ์เขียวแล้วอาวุธระยะประชิดอ่ะอันนี้คือขวดแก้วขวดแก้ว2 ขวดเหรอ น่าสนใจนะทุกคน แล้วก็เริ่มภารกิจกันเลยครับ วิขยะไปฝั่งนี้ยังทะเลาะกันไม่เลยเหรอไม่ เราฉลาดเราไปทำอาวุธก่อนเฮ้ยอันนี้คือมีของอะไรอ่ะ สัตว์ปืนปากกาโหยิงอย่างช้า ตายไปดิ จะนั่งอยู่ในนี้วะ มันอยู่ใน safe zone วะทำอะไรมันไม่ได้ คือตอนนี้เราได้ปืนปากกามาแล้วนะทุกคน เฮ้ยแล้วมึงต่อยกันเองทำไมเอ้ยอย่าไปต่อยกันเองดิ ได้ปืนปากกามาแล้ว สีดำยิงสีดำ ไว้ก่อนแล้วกัน เอ้า ไม่อยากจะบอกว่ามันของตกด้วยทุกคนแล้วปืนปากกากูเพิ่งได้มาเมื่อกี้ ว่าเราต้องเอาอาวุธระยะประชิดหรือเปล่ามาแบบเข้าไปแล้วก็ยิงเลยปัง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 เฮ้ย อาวุธระยะประชิดหาอะไรยิงเบอร์จัดแล้วมึงอะ นี่ขอขยะหน่อยคืออาวุธตกก็คือรอคนอื่นตายใช่ป่ะมันยิงกันตายแล้วเราก็ไปเก็บ <laughs> แบบน่ากลัวจัดมาหาคุยขยะแถวนี้ก่อน วิเชียเจอเสื้อดำป่ะ เฮ้ย จีหนุ่ม ไฟหรือเปล่าไฟหรือเปล่าไฟหรือเปล่า เอาดิกูไม่กลัวนะ ไอ้เชี่ยมันโดนหรือเปล่าวะโดนดิ โดนเยอะด้วยมันนะ เอาดิ <laughs> ดูโอ้เชี่ย ลูกซองเข้าหลังเลยสัตว์ตังแดงเรามีอยู่60นะทุกคน ตังแดงมันเอาไว้ทำอะไรวะ ไหนลองดูดิ <laughs> เฮ้ยมึงต่อยกันนะมึงไอ้สารมึงรับน้องกันเหรอ เฮ้ยอันนี้ สีฟ้านี่หว่า ใช่สีขาว ต่อยแม่งเลย1 รุม 3เลยเห็นเปล่า รุม 3น้องรุม 3วิขยะ <laughs> เอามาทำไมขนมขบเคี้ยวกินแม่งเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชุดดำมาวะ มาหน้าโรงเรียนวะเซเลก้าเฮ้ยเราได้เซเลก้ามาแล้วมีสิทธิ์ว่าเราจะขึ้นปืนใหญ่ได้ ปืนใหญ่จากกรุงศรีอยุธยาเอาไม่ใช่ไม่ใช่อีโบอีโบมันมีปืน magazine อยู่ปืนหนึ่งอะดูที่ร้านได้ประดิษฐ์มีอะไรขายหรือเปล่าแค่อย่าเพิ่งมีคนมาฆ่ากู อันนี้เศษ โอเคเศษสังกะสีเศษอะไรอะเสียงเหี้ยอะไรวะ กด G ขายอุปกรณ์อ๋อเราต้องซื้ออะไรไปบ้างนะ เศษตะกั่ว ซื้อไม่ได้ตังค์มันไม่พอ เราต้องปล้นตู้เติมเงิน <laughs> ปล้นตู้เติมเงินเลยจังหวะนี้ขอคุยขยะหน่อยนะนม ตีนะอย่าเข้ามาไอ้เชี่ย มีอาวุธป่ะ กูวิ่งแล้วกูวิ่งไปหาเพื่อนกูแล้วเอ้ยมันไม่ตามวะเอาของมาเก็บก่อนมีขวดแก้วเอ้ยตอนนี้เราทำปากฉลามได้แล้วเว้ย เดี๋ยวเราทำปากหลามดิปากหลาม ปากหลาม ต้องการเงิน850เอ้ยต้องการเงิน100เพิ่มอีก โอเคเราได้ปากหลามแล้วทุกคน ปล้นกันตรงนี้ดิไปหาปล้นที่อื่น เฮ้ยโจ้โจ้โจ้เอามึงไม่แทงวะ กูโดดตีกูแทง แทงอะแทง มึงเอาหรือ เฮ้ย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บฟันโดนนี่ เมื่อไหร่มันจะล้มวะ โอเคล้มแล้ว ปล้นแม่งเลย โอเค กดน้ำ ไม่เอาอ่ะเอาก็ได้ แบบวิ่งหนีตีนแล้วหิวน้ำ <laughs> โอ้วัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่น แล้วใครถือกีตาร์วะเอาสาวไม่ชูไม่โอ้ชาเอาเนี่ย เรามีภารกิจเราต้องออกไปทำตัวเพราะเราจะเอาปืนนะทุกคนบายเราคือหัวหน้าแก๊งไอ้เหี้ยไม่ใช่เลย คนอื่นเขายังไม่ยอมรับเลยร้องมาเป็นหัวหน้าแก๊งแล้ว เนี่ย คนได้ชักตู้ไหมเนาะถังขยะก็มีคนเก็บไปหมดแล้ว ฝั่งนู้นมีถัง อุ้ยถังขยะ ที่สะเดาะก่อนเหรอ กูเจอปืนกูถอยก่อนดีกว่า เฮ้ย ใครวิ่งตามมาวะ ว่ามันมีปืนด้วยนั่นน่ะ ตำรวจหรือเปล่า เชี่ย ไอ้ปืนปากกาวะ คูอีโบไอสัตว์กูนึกว่าปืนปากกา ก็ทุกคนเป็นไงสนุกกันไหมเดี๋ยวอาจจะมี EP 2นะผมถ้า มันมีอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่อาจจะมี EP 2นะครับผม แล้วก็สำหรับ EP นี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะทุกคนไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับ บ๊ายบาย